ครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้ มื้อนี้ผมอยู่หนองคายแหละครับ เดี๋ยว มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งไอ้นี่แหละครับ เป็นสะพานมิตรภาพไทย-ลาวล่ะครับ แห่งแรก กะ อยู่หนองคายล่ะครับ เป็นตัวสะพานก็เป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแลงครับ อ่า พระอาทิตย์กำลังตก ตัวสะพานก็เป็นประมาณนี้แหละครับ เป็น สะพาน อ่า มิตรภาพแห่งแรกนะครับ ไอ้ เดี๋ยวผมพาย่างมาเบิ่งตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวสะพานก็ยาวกิโลกว่าๆแล้วครับ ช่วงแลงๆตรงใต้สะพานก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีคนมา ย่าง เล่นล่ะครับ ไอ้ ผมพาย่างไปเบิ่งฝั่งนั้น เพราะว่ามันจะมีทางลงไป เบิ่งไกลๆอยู่ไหมครับ นะครับ ตัวสะพานก็เป็นประมาณนี้ เอ่อ ครับ พระอาทิตย์กำลังตกฝั่งทางนี้ ผมพาย่างมาเบิ่งฝั่งทางนี้กันเลยครับ นี่แหละครับ ฝั่งถ้าเป็นทางนี้ก็มาตั้งแต่ไอ้ ทางไอ้ประเทศไทยแหละครับ มาตั้งแต่ไอ้ด่าน ของฝั่งไทยมาครับ ก็ไป ทางพี่แล้วครับ นี่แหละครับ ตัวสะพาน จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ช่วงแลงๆตรงไอ้ สะพานใต้ข้างล่างไหมครับ ใต้สะพานมิตรภาพข้างล่าง เป็นประมาณนี้ สามารถมาวิ่งมาย่างออกกำลังกายได้นะครับ จากเท่าที่สังเกตเห็น เอ่อ เพิ่นพากันย่างนี่นะครับ ออกกำลังกายอยู่ ด้านล่างตรงใต้สะพานตรงนี้ไหมครับ ครับกะโอเคครับ น่าจะได้ประมาณนี้ คลิปนี้เป็นคลิป สั้นๆล่ะครับ คลิปบ่ยาว พามาเบิ่งตรงใต้สะพานมิตรภาพล่ะครับ ไทย ไทย-ลาวแห่งแรกครับ ของ ประเทศไทยนี่แหละครับ โอเคครับผมกะสุดท้ายก็จบส่ำนี้ก็แล้วกันครับ